เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยนะคะ วันนี้อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าในช่อง J CAR D นะคะ ใครที่เข้ามาเห็นแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋าเอาในส่วนของ หนึ่งจุดเก้า Ultimate มาให้ชมนะคะ กับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะ เป็นตัวท็อปนะคะท่านผู้ชมไม่หลักหมื่นเท่านั้นเองนะคะ คันนี้ก็อย่างรู้ๆนะคะ ก็เป็นรถบ้านมือเดียวแน่นอนนะคะ ถ้ายังไม่ได้ผ่านการ ใช้งานแบบหลักแสนอย่างเงี้ยนะคะ ลูกค้านะถือว่าใช้น้อยมากคันนี้จ๊ะจ๋ามาให้ชมเลยนะ ใครที่กำลังมองหาอยู่แล้วก็แบบอยากออกแบบฟรีดาวน์เลย คันนี้ถือว่าตอบโจทย์ค่ะ ราคาค่าตัวเพียง เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะ ลูกค้าได้รถเจ็ดที่นั่งนะคะ สไตล์ไซส์ X ไซส์ L เลยนะนะคะไซส์ L เนาะไปไว้ใช้งานสภาพสวยๆนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์สวยๆนะคะท่านผู้ชมดูรายละเอียดความสวยความเดิมของตัวรถก่อน เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดนะคะ และของเรานะคะก็ รู้ๆอยู่แล้วนะคะ เราขายรถเฉพาะเกรด A เท่านั้น รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีก็ไม่นะคะ ผ่านการใช้งานสวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมนี่คันนี้กระจังหน้ารมดำนะคะ พร้อมเซ็นเซอร์รอบคันกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครบ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปนะ ท่านผู้ชมไม่ควรพลาดเลยนะคะ เหลี่ยมสันด้านหน้านะคะ สวยคมชัดนะคะท่านผู้ชมนะคะ ตัวล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็ก two-tone ขอบ ยี่สิบ ค่ะท่านผู้ชม ลายแม็กยังสวยๆใหม่ๆอยู่เลยนะ ตัวดิสเบรกเนี่ยนะคะ ยังไม่มีรอยถลอกรอยเบียดรอยอะไรเลยนะยางปี สองพันยี่สิบสาม เรียบร้อยสำหรับคันนี้ เบ้าโช้คกระบอกโช้คสวยเดิมค่ะท่านผู้ชมนะคะ ตัวรถคมกริบนะคะ ใหม่กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ สวยมากที่เปิด Smart Entry นะคะ ตัวนี้ถ้าเป็นตัว Ultimate เนี่ยนะคะ ก็รู้อยู่แล้วว่าเรื่องฟังก์ชันระบบความปลอดภัยนะคะ ของตัวรถเนี่ยเดิมแน่นอนนะคะ ก็คือจะมีที่ ปุ่มพุชอ่าปุ่มสตาร์ทรถอยู่ในกุญแจด้วย ถ้าเป็นตัว Ultimate นะคะนี่ ที่จ้าจ๋าไม่ปิดสนิทไว้นี่ไม่เป็นไรนะคะ กุญแจไม่ได้อยู่กับจ้าจ๋านะ กุญแจจ้าจ๋าวางไว้ด้านนอก แต่ถ้าเราปิดประตูสนิทเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะล็อก auto lock เลย ก็ต้องเปิดง้างไว้นิดนึงนะคะ ไม่ใช่รถโดนประตูมานะอ่าแผลอ่าบันไดทางขึ้นอยู่สภาพสวยนะคะท่านผู้ชมนะนี่ ตัวแคสซีเบ้าโช้คกระบอกโช้คสวยๆเดิมๆนะคะ ตัวล้อแม็กรายละเอียดโครงสร้างสวยเดิมหมด นะคะ แล้วก็ตัวแก็บด้านข้างนะคะ สวยแท้เดิม ไฟท้ายสวยๆใหม่ๆนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ เซ็นเซอร์ถอยสวยๆ ตัว Ultimate เนี่ยนะคะ ได้ในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะ แต่ถ้าเป็นตัว Active จะยังไม่ได้ไฟฟ้านะคะท่านผู้ชม แต่ได้ความกว้างเนี่ยแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ใส่สัมภาระได้เยอะนะคะท่านผู้ชมนะ รายละเอียดสวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมนี่ ภายในสวยใหม่กว้างนะคะ ตัว น็อตไม่มีแกะไม่มีถอดแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่าเราก็ต้องคัดสรรรถดีๆรถคุณภาพมาให้ลูกค้าใช้งานก่อนนะคะ ซึ่งตัว พี พี วี เนี่ยนะคะ ลูกค้าก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นรถที่สูงนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเดินทางไกลนะคะทัศนวิสัยการมองเห็นเนี่ยก็ดีเยี่ยมเลยนะคะ เวลาเดินทางไกลเนี่ยนะคะ ลูกค้าไม่เมื่อยนะ ขับรถใหญ่ๆแบบนี้เดินทางไกลไม่เมื่อย แต่ว่าถ้าใครที่ save cost เรื่องการประหยัดน้ำมันเนี่ย หนึ่งจุดเก้า เนี่ยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน อยากให้รู้ว่ารถคันนี้เดิมทั้งหมดนะคะท่านผู้ชม ส่วนมากลูกค้าเวลาซื้อรถมือสองเนี่ยเขาจะกังวลในส่วนของเรื่องชนหนักเนาะพลิกคว่ำจมน้ำ นะคะตัดต่อตัวถังนะแต่ที่เพชรยนต์ของเราเขามี warranty ให้นะ เราจะไม่เอารถพลิกคว่ำจมน้ำมาขายแน่นอน นี่นะคะ ตัวรถสวยๆนะคะล้อแม็กสวยเดิมมากๆนะคะ นี่เดี๋ยวดูภายใน ตัวภายในถ้าเป็นตัว Ultimate เนี่ยเขาจะให้เป็นเบาะส้มนะคะ แบบนี้ นะ ใช้งานง่ายนะคะท่านผู้ชมนะคะ เป็นเบาะส้ม แต่ลายเบาะเนี่ยให้ดูว่าเบาะเนี่ยสดใหม่มากนะคะ เบาะไม่มีชำรุดไม่มีขาด นี่สภาพเดิมๆสวยๆเลยนะคะท่านผู้ชม โครงสร้างสวยใหม่สดชัดเจนนะคะ แผงประตูดูสะอาดสะอ้านนะคะ โครงสร้างเนี่ยเดิม เพราะว่าถ้ารถโครงสร้างไม่เดิมจ้าจ๋าจะไม่เอามาขายแน่นอน ถ้ารถไม่เดิมเราจะไม่เอามาขายให้ลูกค้านะ เพราะว่าเราก็มีความเสี่ยงเหมือนกัน ถ้าเอารถแบบนั้นมา ซึ่งมันไม่คุ้มกับชื่อเสียงของเราเนี่ยที่เปิดทำการมา ยี่สิบหก ปีนะคะท่านผู้ชมนะ นัดดูรถกับน้องจ้าจ๋าได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพนะคะ มาเอาตัวรถสวยๆเดิมๆไปไว้ใช้งานเลยนะคะ เบาะนะคะ ตัวตัวตัว นั่งแถวกลางเนี่ย นั่งสามคนเนี่ยพอดีเลยนะ แต่นั่งสามารถสี่คนเนี่ยได้ไหมนั่งได้นะ นะ แต่เราก็มีที่ไฟชาร์จไฟบ้านอุ้ยเพิ่มมานะ นี่ นี่ นี่ชาร์จไฟบ้านได้ปกติมีที่ชาร์จแบตให้สองจุดนะคะ ทุกอย่างอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบมาก ความจริงน้องจ๊ะจ๋าเนี่ยอยากให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาชมรถตัวจริงนะคะ อยากให้เข้ามาชมรถตัวจริง จะได้เห็นตัวรถสวยๆสภาพเดิมๆนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดแบบนี้นะคะ เรารับประกัน warranty มีการตรวจสอบ inspector ตัวรถให้นะคะ รถไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ รถไม่ชนหนักนะคะน็อตโครงสร้างเสา A เสา B นะคะท่านผู้ชมนะนี่ตัวรถสวยๆเดิมๆ เบาะเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นตัว Ultimate นะคะ หรือว่าตัวท็อปเบาะเนี่ยตัวนี้เขาจะให้เป็นเบาะ Coolmax นะคะ อยากให้ดูความสวยความใหม่ก่อนนะ ดูรถมือสองกับจ้าจ๋านะคะเบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะคะ ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมเลย คือของเราเนี่ยไมล์น้อยสุดที่เคยมีเข้ามาขายนะที่บริษัทไมล์สองพันก็มีนะคะท่านผู้ชมไมล์สองพันก็มีนะคะแล้วก็ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะว่าเรากอไมล์ไหมย้อมแมวขายไหมนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกังวลเพราะว่าเราไมล์มาเท่าไหร่เราตั้งขายเท่านั้นจะไม่มีการกอไมล์ให้ลูกค้าเลยนะ สภาพสวย ความคุ้มค่าความน่าเชื่อถือบริษัทเพชรยนต์มีให้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน ลูกค้าสบายใจได้เวลาจะเข้ามาเลือกรถ หรือว่าจะเข้ามาซื้อรถกับน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์นะ มาดูแผงประตูฝั่งคนขับค่ะนะคะแผงแผงประตูฝั่งคนขับนะนี่ให้ดูว่ารายละเอียดตัวรถโครงสร้างตัวรถเนี่ยไม่มีช้ำไม่มีถลอก คือถ้าถอดป้ายออกนะ ถ้าถอดป้ายทะเบียนคันนี้ออก แล้วก็ขัดสีดีๆนะคะ เคลือบเงาดีๆดูไม่ออกเลยนะว่าเป็นมือสองมาด้วยความรถที่ไม่ช้ำนะคะ และตัวพวงมาลัยนะคะ รุ่นนี้นะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction cruise control อ่า paddle shift มีครบนะ Apple CarPlay มีครบค่ะนะคะ คือครบเลยนะ เปิดฝาท้ายไฟฟ้าด้านนี้นะคะ ช่องแอร์รายละเอียดตัวรถต่างๆ คือดูสวยงามนะคะ มาพร้อมหน้าจอ สิบ นิ้วขนาดกว้างๆเลยนะคะ Air Auto Duo แยกโซนด้วยนะคะ ลูกค้าตัวรถสมบูรณ์แบบสด ถือว่าคุ้มนะคะในราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน และข้อดีของเพชรยนต์ก็คือรถของเราเนี่ยสามารถฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะคะ ถ้าราคาขายอ่าถ้าราคายอดจัดไฟแนนซ์ไม่ถึงนะคะ ยอดจัดไฟแนนซ์ต่ำกว่าราคาขาย เราสามารถอัพยอดให้ลูกค้าได้อีกนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเครดิต แล้วก็อาชีพรายได้ลูกค้านะคะท่านผู้ชมนะคะ อันนี้สำคัญมากนะคะในการเลือกซื้อรถมือสองนะคะ การขอสินเชื่อเนี่ยถามว่าเพชรยนต์ค่ะขอยุ่งยากไหม เราไม่ได้ยุ่งยากนะคะท่านผู้ชมเรามีสถาบันทางการเงินเนี่ยรองรับมากกว่าถึง สิบสอง สถาบันทางการเงิน และถ้าลูกค้าไม่มีเวลาไม่ค่อยมีเวลาว่างหรือว่าลูกค้ารีบลูกค้าด่วนต้องใช้รถ อยากจะใช้รถเลยภายในวัน เราก็สามารถจัดทำให้ลูกค้าได้ ขอเพียงปรึกษาจ้าจ๋าแล้วก็บอกโจทย์จ้าจ๋ามาว่าความต้องการของคุณลูกค้าเนี่ยคือต้องการอะไรนะคะน้องจ้าจ๋ายินดีช่วยเหลือลูกค้าทุกท่านนะคะ อันดับแรกนะคะ เรื่องคุณภาพการการันตีการรับประกัน เรามีให้พร้อมลูกค้า คุณลูกค้าอยากรู้จุดไหน อยากทราบทราบคำตอบอะไรที่ลูกค้าถามลูกค้าถามจ้าจ๋ามาได้เลย เดี๋ยวน้องจ้าจ๋าแนะนำให้นะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ถ้าเป็นลูกค้าของจ้าจ๋าก็จะถามว่าค่างวดเท่าไหร่นะคะ แต่เรื่องคุณภาพเนี่ยน้อยมากที่จะโดนถามเพราะว่าลูกค้าเนี่ยติดตามเพชรยนต์มานานแล้วก็จะรู้ story ที่มาที่ไปว่าเพชรยนต์เนี่ยขายรถอะไรยังไงนะคะ สังเกตได้เลยว่าจะปีจะจะมีแต่รถปีใหม่ๆนะคะ สภาพเดิมจะไม่มีการแปลงไม่มีการดัดแปลงสภาพแต่อย่างใด แม้กระทั่งถ้าลูกค้ามา turn ถ้าสภาพไม่เดิมเราแทบจะไม่รับเลยนะคะ ลูกค้า แต่วันนี้ลูกค้าที่ดูคลิปจ้าจ๋าเนี่ยบอกเลยได้ความคุ้มค่าได้ความประหยัดได้ความได้มาตรฐานแน่นอน เดี๋ยวจ้าจ๋าพาไปชมในส่วนของเครื่องยนต์กันค่ะ ค่ะนะคะ มาดูในส่วนของฝาครอบเครื่องนะคะ ฝาครอบเครื่องนี่แท้เดิมแน่นอนนะคะ แบตเตอรี่นะคะ เพิ่งเปลี่ยนมานะ เพิ่งเปลี่ยนมาเลยแบตเตอรี่ ให้ดูความหมายก่อนนะคะ อันดับแรกดูคัน ดูตัวแผ่นเพจนะคะเนี่ยถุงพลาสติกยังไม่แกะออกเลยน็อตยึดโคมไฟน็อตแก้มซ้ายนะคะ ดูไปถึงน็อตแก้มซ้ายสังเกตได้เลยว่าจะไม่มีรอยละอองสีนะคะ ไม่มีรอยพ่นสีโป๊สีน็อตฝากระโปรงนะคะ ยังเงาเงาอยู่เลยนะคะ เหลี่ยมสันคมชัด แล้วก็เสียรอยแต้มไม้จากโรงงานรายละเอียดตัวเครื่องยนต์นะคะ ให้ลูกค้าดูได้เลยว่าเครื่องยนต์ของเราสวยมากนะคะ เอาความสวยความเดิมวันนี้มาให้ชมนะคะคานหน้านี่ก็สำคัญนะคะท่านผู้ชมนะคานด้านหน้านะคะรวมไปถึงตัวน็อตฝาหม้อน้ำจุดสำคัญหลักๆเลยนะคะแล้วคันนี้รถมันใช้ไหมไม่ถึงแสนนะคะมันใช้น้อยแน่นอนนะคะเอาไปใช้ในราคาคุ้มค่าสุดประหยัดสุดพิเศษได้เลยนี่นะคะตัวรถสวยๆเดิมๆนะคะตัวน็อตนะคะตัวเครื่องยนต์สวยสดไม่มีรอยซึมรอยเยิ้มน้ำมันเครื่องนะคะฝาครอบเครื่องเดิมนะคะตัว รูน็อตต่างๆเนี่ยเราสามารถตรวจสอบได้สนใจทักเข้ามานะคะหาน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์นะคะอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอยหกสิบแปดก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพน้องจ้าจ๋าเปิดทำการทุกวันอยากได้สีขาวอยากได้สีบรอนซ์เงินทักทายเข้ามาจ้าจ๋ามีรีวิวให้นะคะจ้าจ๋าอยู่ที่นี่เลยนะคะถนนเสรีไทยซอยหกสิบแปดค่ะขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมนะคะคลิปน้องจ๋าจนจบคลิปแต่ถ้าอยากได้รถดีๆสวยๆน้องจ้าจ๋าดูแลเคสเองทุกเคสนะคะลืมบอกไปนะคะสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปจ้าจ๋าแล้วแล้วถ้าอยากจะให้น้องจ๋า support ถึงหน้าบ้านนะคะขอให้แจ้งมาได้เลยนะคะเราสามารถนะคะ พาให้เจ้าหน้าที่ไปให้เจ้าหน้าที่ไปเซ็นเนี่ยได้ทั่วประเทศเลย นะคะติดต่อจ้าจ๋าเพชรยนต์เข้ามาสนใจนะคะไม่ควรพลาดนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้น้องจ้าจ๋าด้วยสำหรับวันนี้น้องจ้าจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ